คุณแม่เชิญครับเชิญครับ วันนี้วันเกิดคุณแม่น้องมีตังค์นะครับมีตังค์มีตังค์มีตังค์มา Happy Birthday คุณแม่ดิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเค้กครับมีตังค์เป่าของคุณแม่เลย เป่าดิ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 มีตังค์เป่า
มีตังเป่าเลยค่ะ
เป่าเป่าเค้กเป่าเค้กโอเคนะคะมีตังค์แล้วของขวัญของหนูอยู่ไหนให้คุณแม่ มีเซอร์ไพรส์นะครับ มีตังค์ให้คุณแม่นี่ของมีตังค์เนี่ยให้คุณแม่นี่เป็นอะไรเปิดดิ เปิดดิเป็นอะไรเปิดสิ เปิดสิเป็นอะไรโอ้ยนี่ของขวัญของมีตังค์นะครับโอ้ เอ
เอ้้
ย
ย
โอ้ยของขวัญของมีตังค์นะครับ
เอ้ย
โอ้ให้คุณแม่นะครับมันยังไม่หมดเท่านั้นนะคุณแม่มีตังค์อันนี้ให้คุณแม่อีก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  แกะให้คุณแม่เลย
อะไรอะลูกแม่ดูดิ
แกะให้คุณแม่เลย
แม่ดูดิ
แกะให้คุณแม่เลย
เฮ้ย
เงินครับเป็นเงินทองนะครับตำลึงทอง นะครับอันนี้เป็นตำลึงทองนะครับครับ อันนี้นะครับก็ขอให้คุณแม่นะครับมี สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ